สวัสดีครับมาแล้วมาต่อกันกับสีฟ้าครับผมนี่ Avatar The Last Airbender Magic The Gathering นะครับ ฟึบแถวสีฟ้านะครับฟ้า ฟ้า ฟ้านะครับนี่ อ่ะนะครับตัว bundle เปิดไปแล้วนะครับ bundle Commander ด้วยนะครับฝากไปดูที่jookkui The Gathering ด้วยนะครับ นี่ครับสีฟ้า Avatar The Last Airbender นะครับ3กล่องกล่องแรกนะครับ แกะมาครับเขาก็จะเขียนว่า <laughs> You can knock me down แกล้มฉันไม่ได้หรอกนี่ คาตาร่านะครับคาตาร่า I will never ever turn my back on people who need me จะไม่หันหลังไม่เลยไม่เลยจะไม่หันหลังให้คนที่ต้องการฉัน คาตาร่านะครับ ป่าครับกล่องที่หนึ่ง เต่าสีฟ้านะครับเต่าตรงสีซะด้วยสินะครับ โลโก้ประจำสีครับ แล้วก็ตัวนี้ นี่ mini poster นะครับเป็นตรงสีด้วย มาครับ6ซองครับซองแรกคือ Seed Booster นะครับ จะเป็นตัว Pre-release ด้วย1 2 3ปึ๊บ Great Divide Guide อันนี้ผมโอเคนะผมชอบนะครับมัน tap ออกany color นะครับ each land and ally you control has tap add one mana of any color ซึ่งหมายถึงตัวมันด้วยตัวมันก็เป็น ally ด้วยนะครับ เป็น rare ครับสีฟ้า ที่ Leachy Blocker นะครับ แล้วก็จะเป็นตระกูลที่นี่คาตาร่านะครับก็จะเป็นตระกูลที่มาจับ deck นะครับนี่ฟ้าเขียวนี่อันนี้เป็นฟ้าเขียวนะครับคาตาร่า ไปครับซองที่สอง 1 2 3 4 5 6 7 uncom 1ครับ uncom 2 uncom 3 uncom 4ครับแล้วก็ full art ฮะเป็นสีดำเอ้ยยานแน่เลย ไม่ใช่ครับโก the Face Stealer Mythic เหมือนกับกล่องแรกใบแรกเลยนะครับแต่นี่เป็นเขาเรียกอะไร เป็น sketch art นะครับ sketch art ละมั้งไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าอะไรแต่สวยดีสวยดี ครับ แต่ผมว่าไม่ค่อยสวย น่าเกลียดเนาะ <laughs> น่าเกลียด น่าเกลียดดี ซองที่สองครับ mythic ไปแล้วหนึ่งนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม uncom สี่ครับ แล้วก็สีเขียวครับ Earthbender Ascension Earthbender Ascension ก็โอเคนะ Earthbender ก็คือทำเปลี่ยน land ให้เป็น creature นะครับ 00 แล้วก็ put เม็ดตามจำนวน Earthbend นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด uncom หนึ่งครับ uncom สอง uncom สาม uncom สี่แล้วก็ดำ มาอี มาอี Scornful Striker นะครับ ไล่สองในสองสอง first strike เมื่อ player ไล่ non-creature spell เสียสอง life เออ นี่กลายเป็นเล่นฟ้าดำเขียวนะฮะ ชุดนี้กล่องนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม uncom สี่แล้วก็สี land แดง Fire Nation Palace ได้สองใบแล้วนะ land แดงนะครับ ซองที่หกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สามนี่ฟ้าดำนะครับ แล้วก็ land Secret Tunnel ใบที่สาม <laughs> นะครับ Secret Tunnel ธรรมดา แต่ว่านี้ได้ดำนะครับ อันนี้ได้ mythic หนึ่งใบโอเค มาฮะ กล่องที่สองฟ้า You can knock me down เต๋าสีฟ้า ตามสีกล่องนะครับ Seed Booster ครับ เมื่อกี้ Airbender Ascension สีขาวนะครับ อยากได้อีกใบมากกว่าที่ไล่สามนะครับ เป็น Ancient เป็นขาวไล่สามแล้วก็ Remove Creature อุ้ย ว่านชิตอง Librarian อันนี้น่าจะเป็นใบที่แพงที่สุดในชุดนะครับ 49 เหรียญเหรอ ประมาณนี้นะครับ ล่าสุดที่เช็คเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็คาตาร่า อันนี้เป็นเขียวฟ้าอะเหมือนเดิม pattern เดิม เขียวฟ้านะครับ เขียวฟ้า ซองที่สองครับ Token Dragon 1 2 3 4 5 6 7 uncom 1 uncom 2 uncom 3 land เขียว บาซิงเซ <laughs> นะครับ จ่าย3 Earthbend 2เออ เก่งนะ Earthbend 2นะครับ แปลงร่าง land ให้เป็น creature 00 แล้วก็ใส่ 2 เม็ดนะครับ ก็เป็น 2 2 นั่นแหละ พูดง่ายๆนะครับ แต่มันก็สามารถบวกเม็ดได้อีกไง 1 2 3 4 5 6 7 uncom 1ครับ uncom 2 uncom 3นี่ฟ้าขาว Katara Water Tribe Pope นะครับ นี่ซองที่ 4 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 uncom 1 uncom 2 uncom 3สีฟ้าครับ The Mechanist Aerial Artisan ไล่3ได้1 3 เมื่อไล่ non-creature spell create clue tap target artifact token กลายเป็น 3 1 คอนสตาโอ้ น่าสนใจ น่าสนใจ ซองที่ 5 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 uncom 1ครับ uncom 2 uncom 3อึ๊บ สี ขาวสุกี้ Courageous Rescuer นะครับสุกิไลท์3ได้2 3 other creature บวก1บวก0 Whenever another permanent control the battlefield during your turn create 1 1 ally ยกขึ้นมือก็ create ally เออ น่าสนใจแฮะชุดนี้นะครับ มีใบหน้าเล่นหลายใบอยู่นะครับ แต่ไม่รู้เก่งไหมนะ uncom 1แองครับ uncom 2 uncom 3 uncom 4แล้วก็สีฟ้าครับอักหน้าคอลจวดดิสอันนี้ผมชอบนะครับ จวดดิสนะครับ mythic 1ใบสำหรับกล่องนี้นะครับโอเคดูนะ โอเคอยู่นะ กล่องที่3นะครับฟ้าของคาตาร่านะครับ คาตาร่า เต๋าสีฟ้าครับ มาครับ Seed Booster ครับ ซองที่1ฟ้ามาอีสกอนฟูมาแล้วฮะ ใบที่3ที่ผมได้ Spirit Water Revival นะครับ อะไรเนี่ย Water Bend 6 โจ2ใบ No maximum hand size for the rest of the game ก็จั่วครับ ใบจั่วแล้วได้ no maximum hand size ฟ้าแดงรอบนี้เป็นฟ้าแดง ซองที่2ครับ ลุ้น mythic ดีๆครับ1 2 3 4 5 6 7 uncom 1 uncom 2 uncom 3อึ๊บ Earth King Lieutenant นะครับเขียวขาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอ้ย มาแล้วฮะ Badgermole Cub นะครับอันนี้คือ mythic ที่แพงพอๆกันกับไอใบสีฟ้าก่อนหน้านี้นะครับ Badgermole 40 เหรียญมั้งประมาณนี้นะครับถ้าอุ้ยแล้วก็ Jasmine Dragon Tea Shop ด้วยได้ foil rare ด้วยนะครับซองนี้ดีมากเลยนะครับได้ทั้ง mythic ได้ทั้ง foil rare นะครับราคาสูงอยู่นะครับน่าจะเป็น ใบที่ราคาสูงอันดับ 1-2 นะครับของชุดนี้ 1 2 3 4 5 6 7 uncom 1 uncom 2 uncom 3 uncom 4ครับปึ๊บ Katara the Fearless ตรงกล่องใช่ไหมฟ้าเขียวขาวนะครับ Ticket อะไร2ครั้ง ฟ้าเขียวขาว land ก็ตรงสีด้วย กล่องนี้น่าจะ น่าเล่นนะครับน่าเล่นตรงสีด้วย มาครับซองที่4 1 2 3 4 5 6 7 uncom 1ครับ2ครับ3ครับ4ครับแล้วก็เขียวครับ Avatar Destiny ไล่4บวก1บวก1นะครับ ซองที่5 Token Dragon 1 2 3 4 5 6 7 uncom 1แองครับ uncom 2 uncom 3 uncom 4สี Ozani the Phoenix King เป็น mythic นะครับไล่6ได้7 7แต่นี้รู้สึกราคาไม่ค่อยมี Temple Firebending 4 Haste ไล่6ได้7 7 If you would lose unspent mana that mana become red โอ้ แล้วก็ red ก็ไม่หายไง โอไซ Flying you have six or more unspent mana โอ้ เป็นตัวโหดเป็นตัวโหด เป็นตัวใหญ่ครับเป็นเรียกว่าตัว bomb ไหม ถ้าใน draft ก็ bomb ครับใน limit ก็ bomb 1 2 3 4 5 6 7 uncom 1 uncom 2 uncom 3 uncom 4แล้วก็แดงอีกละ Firebending Firebender Ascension นะครับ เมื่อลงมาปุ๊บได้2 2 Soldier แล้วก็ Firebending 1 Whenever creature you control attack call trigger of that creature trigger put quest counter ครบ4เม็ดปุ๊บ you may copy that spell แล้วก็เลือก target ใหม่โอเคโอเค เข้าชุดกับ deck ดีแต่ว่ากลายเป็นดำแดงไปซะแล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้ <laughs> ฟ้าเขียวขาวแล้วก็ดำแดงตกลงจะเล่นสีอะไรเนี่ย <laughs> ใช่ไหมครับเล่นดำแดงก็ได้ฟ้าเขียวขาวก็ได้กล่องเดียวเล่นได้2สีก็จะงงๆหน่อยนะครับนี่ก็คือมี mythic 2ใบในกล่องอันนี้ก็คือน่าจะเป็นกล่องที่คุ้มที่สุดในบรรดา3กล่องนะครับคิดว่ามีกล่องแรกกับกล่อง3คุ้มมากกล่องกลางคุ้มน้อยหน่อยนะครับ โอเคนะครับ นี่คือกล่องของคาตาร่านะครับ3อัน นะครับ ก่อนหน้านี้มีแองไปแล้วนะครับ แล้วก็ รอพบ 3 กล่องถัดไปนะครับ ตามธีมของชุดนี้ นะครับ แล้วก็ยังเหลือ Play Booster อยู่นะครับ รอติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ ฝากติดตามช่องจุ๊กกุ่ย The Gathering แล้วก็จุ๊กกุ่ย Channel ด้วย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ